สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการตั้งค่าความสว่างของหน้าจอนะครับ ว่าจะทำกันแบบไหนวิธีไหน เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกถ้าสำหรับลูกค้าบางคนที่คิดว่าหน้าจอมันสว่างเกินไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า Trip A เดี๋ยวเราเลื่อนหน้าให้เป็น ที่หน้าตั้งค่านะครับ กดซ้าย1ที มันจะมาที่หน้าตั้งค่า แต่กรณีที่จะเข้ามาหน้าตั้งค่าได้และใช้งานได้คือรถต้องจอดอยู่นะครับ จอดอยู่นิ่ง พอเรามาหน้าตั้งค่าแล้วเรามากดปุ่มตกลง จุดตรงกลางตัวนี้ เข้าไปปุ๊บมันจะมีโหมดต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ เราไปที่การตั้งค่ามาตรวัด แล้วเราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย มันจะมีคำว่าโหมดปรับความสว่างหน้าจอ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าอัตโนมัติกำหนดเอง ถ้าเราเลือกอัตโนมัติมันก็จะปรับหน้าจอให้เราเองอัตโนมัติ พอเรามาเลือกกำหนดเองปุ๊บ อันนี้เผื่อลูกค้าอยากปรับให้แสงมัน drop ลงนะครับ เรามาเลือกกำหนดเอง แล้วก็กดปุ่มตรงกลาง1ที แล้วก็กดสิ้นสุดนะครับ ออกไปที่หน้าโหมดหน้าจอข้างนอกเลยว่าเดี๋ยวจะงงกันว่าทำไมเข้าไปที่โหมดกำหนดค่าเองแล้วมันไม่มี ทีนี้พอเราออกมาโหมดข้างนอกสุด เรามากดเลื่อนตัว ที่หน้าจอ MID ของเรานะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ Trip A Trip B เนี่ยครับ จะมาเจอโหมดคำว่าโหมด ปรับความสว่างของหน้าจอนะครับ กดปุ่มตรงกลางเข้าไปเลย ทีนี้มันจะมีแล้ว ปรับความสว่างของหน้าจอแสดงผล เราก็สามารถเลือกซ้ายเลือกขวาได้เลยครับ ถ้าลองดู เลือกซ้ายไฟมันก็จะ drop ลงเรื่อยๆ หลังจากเราได้ค่าความสว่างที่เราต้องการแล้วนะครับ สว่างหน้าจอแสดงผล อันนี้มันจะมีรูปที่เป็นพระอาทิตย์อยู่ อันนี้ก็คือแสดงผลตอนกลางวัน ถ้าเราอยากให้มันสว่างสุดเราก็เลือกขวาสุดเลย แล้วเราก็กดปุ่มตกลงตรงกลางค้างไว้ มันจะเด้งมาที่ความสว่างของมาตรวัด เราก็สามารถตั้งได้ความสว่างของมาตรวัด อยากให้แสงตรงที่มาตรวัด ตรงพวกเข็มไมล์พวกอะไรพวกนี้มันสว่างหรือ drop ลง เราก็มาตั้งตรงนี้ เราเลือกได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็กดปุ่มตกลงตรงกลางค้างไว้ แค่นั้นเองครับง่ายๆ หรือว่าเราจะไปตั้ง อีกรอบหนึ่งที่ตัว ที่เป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับ โหมดความสว่างหน้าจอถ้าเป็นอัตโนมัติ เรากดเลือกมันจะมีปรับความสว่าง เขาเรียกว่าเป็นค่าความไวที่มันจะปรับนะครับ อัตโนมัติสูงมาตรฐานหรือต่ำ ก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ โอเค หวังว่าจะมีประโยชน์กับลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ